ครั้งแรกที่ผมเจอเนี่ย ผมเห็นใน YouTube ครับ คือสืบเนื่องจากว่าผมมาเพิ่งมาศึกษา Forex ได้ประมาณสัก 2-3 เดือน แล้วก็พอดีผมมาเปิดเจอวิดีโอของพี่พลทำเรื่องตอนนั้นทำเรื่อง SMC Hybrid ผมก็เลยลองเปิดดูเผื่อว่าได้ศึกษาก่อนอะไรเงี้ยฮะพอเปิดมาผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยคนเนี้ย ทำไม คือพูดละเอียดมากเลย แล้วแบบเหมือนกับเขาตกผลึกความรู้ทุกๆอย่างมา แล้วก็มาอธิบายเป็นเรื่องเดียวกัน ก็ทีแรกก็สงสัยทำไมใช้ขึ้นต้นหัวข้อว่า SMC Hybrid ก็เลยบอกอ๋อมีทั้ง ICT มีทั้ง SMC แล้วก็เรื่องนู้นเรื่องนี้เหมือนกับ ปกติผมฟังมาควรจะพูดเป็นเรื่องๆอะฮะ แต่พอผมฟังพี่พลนี่คือรวมทุกอย่างแล้วก็มาตกผลึกอธิบาย ผมก็เลยแบบรู้สึกประทับใจมากตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นผมก็เลย เข้ามาดูวิดีโอของพี่พลยิ่งดูผมก็ยิ่งแบบยิ่งชอบอะฮะ ก็เลยพยายามดูไปเรื่อยๆครับ <laughs> อันนี้คือความประทับใจเลยครับ รู้สึกว่าถ่ายทอดง่าย แล้วก็อธิบายเป็นกันเองครับ คือแกะนี่เข้าใจว่าเทรด pullback แต่ว่า แกะไม่ออกครับ <laughs> คิดว่ามันน่าจะซับซ้อนมันไม่น่าจะง่ายๆ ก็พยายามดูเหมือนกับผมยังใหม่ด้วยครับ ก็ศึกษาเป็นเรื่องเรื่อง price action เรื่องอะไรต่างๆในนั้นในวิดีโอก็นั่งดูใน YouTube เป็นหลักนะฮะ แล้วก็นั่งทำสรุปไปเป็นข้อๆไป เหมือนกับ ยังเป็นขั้นเริ่มต้นอยู่ครับ ยังประกอบร่างไม่เป็นครับ ประกอบร่างไม่เป็น แล้วก็ยิ่งดูก็ยิ่งอยากไปเรียน แล้วหลังๆ ก็เลย ไปเรียนที่ของเทรดเจนี่แบบ ก็ไม่อยากจะเสียตังค์ <laughs> คือเคยเรียนมาแล้วก็เลยแบบอยากจะเรียนแบบอย่างนี้ไปก่อนเผื่อเราจะเข้าใจจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ยิ่งเรียนก็ยิ่งรู้สึกว่า ไม่ได้ต้องไปเป็นลูกศิษย์อ่ะ <laughs> น่าจะได้ความรู้อะไรมากกว่านี้เพราะมันยังแกะไม่ออกครับ ครับผม <laughs> เอาตรงๆก็คือผมก็ก่อนหน้าผมก็เคยเรียนครั้งหนึ่งเรียนเรื่องหุ้นมานะครับ เรียนกับอาจารย์เบียร์วนนท์ ก็เป็นเรื่องของหุ้นซิ่งก็ไม่ได้เกี่ยว forex ก็เรียนมาเรียนเป็นคลาสรวมๆฮะเรียนออนไลน์เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มรู้สึกว่าหุ้นมันเล่นยากก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มาเรียนครั้งที่สองก็เรียนคล้ายๆกันนะก็เรียน ก็ยังไม่รู้สึกยังตัวเองยังไม่ประสบความสำเร็จแล้ว พอมาฟังพี่พลพูดอ่ะ ผมรู้สึกว่า ไม่เหมือนกับอาจารย์ที่ผมเคยเรียนมาครับ เพราะเหมือนกับว่า ทำไมเหมือนกับอธิบายได้ง่าย แล้วก็ รวมหลาย ๆ อย่าง รวมหลาย ๆ ศาสตร์ไว้ในเรื่องเดียวกัน เอามาตกผลึกได้ ผมก็เลย เชื่อมั่นว่าพี่พลเนี่ย น่าจะเรียนแล้วรู้เรื่องที่สุดแล้ว แล้วก็มีประสบการณ์ในการเรียนในการเทรดมาเยอะ 20 ปี ครับ ตรงนี้เป็นความมั่นใจเลยฮะ ปัญหาการเทรดคือไม่มีหน้าเทรด อันดับแรกเลยคือไม่มีหน้าเทรดเลย ก็คือเรียกว่ามโนเทรดก็ได้ครับ ก็คิด แล้วก็ เรียนประติดประต่อครับแบบมั่วคืออยากศึกษาอะไรก็ศึกษาครับ Forex นี่ศึกษามาไม่กี่เดือนเอง เพราะว่าเพื่อนชวนก็เลยลองศึกษาดูรู้สึกว่ามันง่ายกว่าหุ้น แต่ก็เริ่มเรียนแล้วก็รู้สึกว่ามันประติดประต่อไม่ได้ ก็เลยว่าต้องหาโค้ชแล้วล่ะ หรือต้องเรียนเพิ่มแล้วล่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพี่พลนี่แหละ น่าจะตอบโจทย์ได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะไปเรียนกับพี่พลครับ รู้สึกว่ามันเป็นระบบมากขึ้น คือเมื่อก่อนนะผมศึกษาแต่ว่า คือเหมือนตัวผมอยู่ในถ้ำอ่ะ แล้วผมไม่รู้ว่าผมจะไปทางไหน หยิบอะไรหาทางออกไม่ถูก แต่พอศึกษากับพี่พล พี่พลจะวางรากฐานให้ แล้วก็เหมือนกับมีโรดแมพ มีรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเป็น step step ไป ตั้งแต่พี่พลให้วิดีโอมาแล้วครับ ก็เรียนไปแล้วก็มี step การศึกษา แล้วก็ step ให้เรามีภาคทฤษฎี เสร็จแล้วก็มีภาคปฏิบัติให้เรา แล้วก็จนวัดผล คือเมื่อก่อนผมไม่รู้จักคำว่า backtest เลย ตั้งแต่มารู้จักกับพี่พลก็รู้จักคำว่าทำ backtest เนี่ยฮะ แล้วก็มีการวัดผลมันเป็นรูปธรรมอะครับ คือที่ผ่านมาผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่รูปธรรมอะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปจับต้องยังไงถึงจะชนะได้ อันนี้มองว่าเป็นรูปธรรมขึ้นครับ เยอะเลยครับ เพราะที่ผ่านมาผมเรียนก็คือเหมือนเรียนเป็นกลุ่มครับ การที่จะสอบ จะตอบคำถามหรือจะยิงคำถามคุยกับอาจารย์เนี่ยค่อนข้างจะยากครับ ก็เหมือนกับเป็นการสอนคอร์สรวมๆแล้วเราก็ฟังอย่างเดียว แต่เรียนพี่พลเนี่ยสามารถจะไม่เข้าใจอะไรก็ยิงคำถามได้เลย ยิงคำถามได้เลยและเคลียร์ แล้วก็ที่บอกเกริ่นไปตอนแรกก็คือว่าจะมีขั้นตอนในการสอนครับ มีให้วิดีโอมาดูเยอะมาก แล้วก็นั่งอ่านรู้สึกว่างานเยอะตลอดตั้งแต่สมัครไปเลยครับ ยังไม่ได้เรียนนี่ก็งานเยอะมากแล้วครับ <laughs> ต้องพยายามดูดูดูแล้วเสร็จแล้วก็ รู้สึกว่าแบบแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะมีงานตลอดครับ ต้องรีบทำงานส่งครับ แล้วก็กลัวกลัวที่จะงานไม่ดีด้วย ก็ต้องแล้วก็ แล้วเวลาคือก็คิดว่าทีแรกก็คิดว่าดูวิดีโออย่างเดียวก็น่าจะพอ แต่จริง ๆ แล้วพอเราส่งการบ้านไป แล้วพอพี่พลตรวจแล้วชี้มาว่าเรายังผิดพลาดอะไรเนี่ย เออมันทำให้เปิดเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองได้ชัดขึ้น ถ้าเราไม่มีพี่พลมาตรวจการบ้านเนี่ย ก็ยังไม่เข้าใจครับ แล้วก็มีการได้ทำ backtest จริง ๆ แล้วก็วัดผลเราเป็นทฤษฎีที่เป็นออกมาเป็นรูปธรรมอะครับ คือที่ผ่านมามันไม่เคยมี process แบบนี้ครับ ผมว่าการที่มันจะประสบความสำเร็จได้มันต้องมีกระบวนการอย่างนี้ครับ ครับผม ปัญหาเรื่องเทรดหลักๆปัญหาคือผมจริงๆปัญหามันไม่เชิงคือผมใหม่มากกว่าครับ ยังไม่ค่อยมีความรู้เพราะว่าเพิ่งศึกษา Forex มาประมาณ2เดือนประมาณนี้ครับ ก็ทุกอย่างใหม่หมดแล้วก็รู้สึกว่าถ้าศึกษาแล้วดีกว่าที่เราจะไม่ไปเรียนเยอะมากคือกำลังคิดว่าถ้าผมไม่ไปเรียนอ่ะป่านนี้ผมก็คงอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ก้าวหน้าไม่รู้อะไรเลยแต่พอมาเรียนจบไปแล้วเนี่ยแม้ว่าตอนเนี้ยถามว่าจุดบกพร่องตัวเองก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความเสถียร ซึ่ง อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ว่ากระบวนการในการพัฒนาหรือว่าการฝึกเนี่ยมันชัดเจนมากแล้วก็จับต้องได้ ไอ้ตรงนี้คือผมว่าพี่พลช่วยประกอบร่างตรงนี้ดีมากเลยครับ จริงๆจริงๆก็ดีนะครับเพราะว่า คือที่ผ่านมาที่ฝึกอ่ะจะไม่ค่อยมีวิดีโอให้ดูไม่มีเลยดีกว่าครับแต่พี่พลอ่ะส่งวิดีโอให้ดูก่อนเพราะนั้นมันก็เลยสามารถจะเรียนจะศึกษาไปล่วงหน้าได้ก่อนแล้วก็มีเวลาให้เตรียมตัวพอพี่พลมาสอนแล้วก็ทำให้แบบการเรียนการสอนเนี่ยเร็วขึ้นเข้าใจได้เร็วขึ้น ครับผม ก็โดยรวมผมว่ามันก็ดีครับ ความรู้ที่พี่พลให้มาทั้งหมดผมว่าเพียงพอนะฮะ แต่หลักมันอยู่ที่ตัวบุคคลที่เข้าไปเรียนมากกว่า ว่าได้ฝึกฝนมามากน้อยเพียงใดครับ แต่โดยรวมที่พี่พลสอนให้หรือความรู้ที่ให้มาผมว่าเพียงพอแล้วครับ ครับผม โดยตัวผมเองเนี่ยถ้าถามตัวผมเองอ่ะผมซึ่งศึกษาตรง Forex มาประมาณ 2-3 เดือน ก็ เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นว่าทำได้แต่อาจจะต้องขอเวลาอีกสักระยะหนึ่งครับในการฝึกฝนครับ แต่มีความเชื่อมั่นว่าทำได้แน่ๆครับ จริงๆบรรยากาศโดยรวมถ้าถามตัวผมเองผมเครียดครับ คือไม่เคยเจอการเรียนแบบนี้ <laughs> คือก็แปลกดีนะครับหนึ่งก็คือ ตื่นเช้าเนี่ยตื่นเช้ามากก็ไม่เคยเจอแต่ก็โอเค ก็ดีทำให้รู้สึกว่าวันนั้นมีเวลาเยอะขึ้น แล้วก็เวลาเรียนก็ พี่พลเป็นคนที่ตั้งใจสอนมากครับคือเวลาพูดเล่นก็พูดเล่นเวลาสอนนี่ดูแล้วแบบจริงจัง บางทีแบบจริงจังจนเราเกรงเลย <laughs> อะไรประมาณนี้ครับผมส่วนเพื่อนๆในคลาสก็ดีครับทำ ข้อดีในการเรียนอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่ามีการเช่นผมยกตัวอย่างมีการแชร์กันบ้าน ทำให้เห็นว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกันยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อคือว่าผมเห็นการบ้านหลายๆคนเนี่ย win rate สูงซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เชื่อมั่นว่า เราต้องฝึกแล้วเราจะต้องไปถึงจุดนั้นได้แน่ๆเพราะว่ามันมีตัวอย่าง มันไม่ได้การเป็นการมโนมาอะไรตรงนี้ครับผม สนุกครับดีครับผม
อืม
โดยครั้งแรกๆอ่ะถามว่าเชื่อไหม50-50ครับผมเชื่อมั่น50แต่ผมก็รู้สึกว่าพี่พลเวลาพูดแบบเรายังไม่เคยไปเรียนด้วยก็รู้สึกว่า แต่เวลาพูดอะไรแล้วมีเนื้อหา มีหลักอ่ะมีหลักแล้วก็พูดมาเหมือนคนที่เข้าใจอ่ะแล้วตกผลึกมาพูด แต่ถามว่าจะเชื่อ 100% ไหมมันก็ต้องเข้าไปดูรายละเอียดกันแต่พอเข้ามาเรียนแล้วอ่ะก็เชื่อว่าทำได้ครับเพราะผมเห็นตัวอย่างหลายๆคนขนาดเป็นลูกศิษย์ยังทำได้เลย <laughs> พี่พลทำได้แน่นอนอยู่แล้วครับอันนี้แต่ว่าผมว่ามันต้องใช้เวลาในการฝึก มีการฝึกแล้วทำได้ครับทำได้แน่ เข้าได้คมเข้าได้พุ่งจริงและสต็อกสั้นทำได้จริงครับผม พัฒนาขึ้นหาจุดเข้าได้เข้าใจมากขึ้น แต่ที่อย่างที่บอกก็คือยังไม่ค่อยเสถียรเพราะว่าอาจจะผมเองอะทำ backtest ยังน้อยอยู่ ครับผมแต่เชื่อว่าทำได้จริงเพราะว่ามีบางครั้งอ่ะที่ win rate ออกมาดีเลย แต่พอไปทำอีกทีมันก็ยังติดนู่นติดนี่ก็เหมือนกับ พอทำแล้วมันก็จะมีประสบการณ์มาเรื่อยๆครับในการทำ backtest ครับ ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยครับผม จริงๆพี่พลถ้าในความคิดผมว่า พี่พลเสียสละมาก คือถ้าผมมานั่งคิดอยู่ถ้าเป็นคนทั่วไปคงจะไม่เสียเวลามานั่งสอนหรืออะไรเงี้ย ก็คือลอยตัวแล้วอะแต่จริงๆการสอนเนี่ยถือว่าเสียสละเวลาแล้วก็เมตตาคือพอการสอนเนี่ยคือสอนแล้วจริงๆจบแล้วก็นั่นแต่ดูแล้วพี่พลคาดหวังมีความคาดหวังแล้วก็หวังผลว่าเรียนไปแล้วอยากให้มีความสำเร็จหรืออะไรต่างๆนานาซึ่งหลายๆเรื่องอย่างเช่นการวางแผนให้ว่าแต่ละคนน่ะ คุณจะไปเทรดพอร์ต fund ไหมหรือจะเทรดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็วางแผนให้ซึ่งแต่ละบุคคลก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าพี่พลน่ะใจดีแล้วก็เมตตาครับผม ครับส่วนโค้ชบอมก็ใจดีครับ โค้ชบอมก็จะอีกแนวหนึ่งครับโค้ชบอมก็มาจากลูกศิษย์ก็จะเห็นมุมมอง ของว่าตัวเองเคยเรียนแล้วเป็นยังไงก็มีมิติตรงนั้นก็เอามาเสริมให้ครับผม ดีทั้งคู่ครับผมครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องวงการการเทรดเนี่ยผมมองว่าบางทีมันเป็นเรื่องของวาสนาเหมือนกันแล้วก็มันเป็นเรื่องยากเพราะว่า มันไม่มีวิชาความรู้ที่เฉพาะเจาะจงมันกว้างมากเลยแล้วแต่ใครจะไปเจออะไร ซึ่ง ผมมองว่าผมมาโชคดีที่มาเจอพี่พลแล้วก็ตัดสินใจถูกที่ว่ามาเลือกเรียน ครั้งแรกผมก็ชั่งใจอยู่นานเพราะว่า จะเรียนอีกไหมเพราะว่าเหมือนกับผมเคยเรียนมา2 ครั้งแล้ว ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จก็ชั่งคิดอยู่ว่าถ้าเรียนครั้งไม่สำเร็จก็จะเรียนดีหรือไม่เรียนดีก็นั่งคิดแต่ก็ตัดสินใจเรียนไปแต่หลังจากเรียนจบแล้วผ่านกระบวนการอะไรมาเยอะผมก็คิดว่าผมตัดสินใจไม่ผิดจริงๆ ซึ่งถ้าจะบอกคนอื่นอะว่าจะเรียนดีหรือไม่ดีอะผมแนะนำว่าควรเรียนครับถ้าไม่เรียนอะผมว่าบางครั้งอะ การประสบความสำเร็จใน ด้านเนี้ยจริงๆมันก็จำเป็นต้องใช้โค้ชเหมือนกันนะครับ ไม่เสียดายเวลาเลยครับและทำให้เร็วขึ้นเยอะด้วยครับ เพราะคุณจะได้พื้นฐานที่ดีไป ครับผม คือบางคนผมว่าเขาว่าคงไม่รู้ว่าวิชานี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมว่าคนที่ก๊อปปี้ไปสอนก็ไม่ควรทำครับมันหรือถ้าจะทำก็ควรจะบอกสักนิดว่าคุณเรียนมาจากใครเรียนมาจากที่ไหนเพื่อเป็นการให้เครดิตอาจารย์ตัวเองด้วยแล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรอะไรอย่างนี้ครับ ก็ถ้าไปเรียนแล้วคนก๊อปปี้มายังไงก็ไม่เหมือนอาจารย์หรอกครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับอืม